พี่เขย เราเรียกตำรวจดีไหมคะ ไม่ต้องหรอก พวกมันก็แค่กลุ่มเด็กน้อย อย่าไปเสียเวลากับพวกมันเลยดีกว่า ใครอยากสู้ก็เข้าออกมา ข้างหลังของกู คือพวกคนของโอบานะเว้ย มึงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสิดา โอ้ ที่เขาพูดมานี่จริงเหรอ พวกแกทุกคน เจ้านี่มันพูดอวดตัวเอง ว่าใครก็กวนตีนมันไม่ได้ มันเป็นแค่เด็กนักเรียนที่อยากจะเข้าแก๊งของพวกเราครับ ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับพวกเราเลย โชคดีก็แล้วกันนะ เอ๊ะ เอ๊ะ แก อย่า ใครมาก่อเรื่องกับแก๊งโอบาของพวกเรา พี่เสือครับ พี่เสือครับ ผมชื่อกัวเซียง พี่ต้องแก้แค้นให้ผมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครมารังแกคนของพวกเราได้หรอก พี่เสือ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊งโอบา แกตายแน่คราวนี้ ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเลยว่ะ ช่วงที่โอบามีปัญหา เราไม่เห็นจะเคยเจอมันเลย พี่เสือครับแย่แล้ว แมตช์การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ว่าไงนะ อย่ามัวแต่ยืนโง่อยู่สิวะ รีบตามไปเร็วเข้า เดี๋ยวก่อนสิ รอผมด้วยครับ อย่าทิ้งผมไว้ที่นี่ หยุด กรีดร้องได้แล้ว แกกำลังทดสอบความอดทนของฉันอยู่อีกแล้วใช่ไหม อยากตายสินะ พี่ชายผมขอโทษ เปี้ยง พวกเราไปโอบากลับกันไหม โอบาเป็นของเธอแล้ว เราต้องช่วยเหลือเธออย่างดีที่สุด จ้างหงคลับ เวทีมวยใต้ดิน สาวน้อย ฉันไม่อยากจะรบกวนเธอหรอกนะ ให้หลง คนพวกนี้เป็นลูกศิษย์ของประตูสีทิศ ถ้าโอบาคลับสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ฉันจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้ ดีไหมล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นกัน คุณผู้หญิงปล่อยเป็นหน้าที่ของผมเองครับ ไหนล่ะสายฟ้าทมิฬผมจะกระทืบมันเอง ถ้านายชนะได้ ฉันจะให้นายเป็นรองหัวหน้าของโอบาคลับในอนาคต ฮ่าฮ่า เราจะได้เป็นรองหัวหน้าของโอบาครับ พี่ชายสู้ๆนะครับ พี่ชาย พี่หลงเป็นแชมป์ของเมืองจิงโจวพวกมันแพ้แน่นอน สายฟ้าทมิฬคน นี่คนของแกนะ ทำไมไม่เข้ามาพร้อมกัน3คนเลยล่ะ ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของนายเอง ว้าว เธอสวยเหมือนกันนี่ เธออยากจะให้ฉันต่อให้ไหม แรงเยอะอะไรขนาดนี้ ดูนั่นสิพี่หลง แกล้งอ่อยให้ผู้หญิงโจมตีเขาก่อนด้วย อีกเดี๋ยวเขาก็อัดผู้หญิงคนนั้นคืนเดียวทีเดียวจอดนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> อะไรกันวะน่ะ <laughs> สาวน้อย ยอมรับถึงความพ่ายแพ้ซะเถอะ ใครยังไหวบ้าง นายหญิง ขนาดพี่หลงยังแพ้ พวกเราจะเอาอะไรไปชนะล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าแก๊งโอบาจะตกต่ำลงขนาดนี้ นอกจากพวกหัวหน้าคนอื่นๆแล้ว ที่เหลือไม่มีใครกล้ายืนหยัดต่อสู้สักคน ฉันลุยเอง ตอนแรกฉันว่าจะนั่งดูการแสดงอย่างเดียว แต่ท่าทางจะไปต่อกันไม่ไหวถ้าไม่มีฉันสินะ นายไม่ได้หนมเมื่อกี้นี่นะ แกเข้าใจกฎจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เป็นเรื่องของแก๊งโอบาออกไปจากที่นี่ซะ นี่แกยังมาจะมาทำตัวหยิ่งยโสอีกเหรอ ทำไมไม่ออกไปสู้เพื่อโอบาล่ะ ใช่ มันต้องอย่างนั้นล่ะ เฉิงอูออกไปสู้ซิ เห็นว่านายแข็งแกร่งนักนี่ ความแข็งแกร่งของนายน่าจะสู้ได้ไม่ยาก แต่ว่า นี่นายไม่เข้าใจที่ฉันพูดหรือไง ได้ครับนายหญิง <laughs> เป็นเพราะไอ้เวรนั่นแท้ๆเลย มันจงใจหาเรื่องเรา สู้ๆนะ สาวน้อย ฉันจะจัดการเธอเอง เธอไม่ต้องออมมือฉันหรอก ฉันมาจากแก๊งโอบา ไม่ใช่พวกขี้ขลาด ได้ ดูเหมือนจะเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วสินะ นี่นายอยากจะกลายเป็นศพเหมือนเขาอย่างนั้นเหรอ เธอจะรู้ได้ยังไง ถ้ายังไม่ได้ลองดู ชายคนนี้ร้ายกาจมาก ฉันยอมแพ้ เราไม่กล้าเสี่ยงที่จะสู้กับเขาหรอก น้องเล็กเป็นไปไม่ได้ที่เธอยอมแพ้ ไอ้เวรนั่นต้องโกงแน่ๆ พวกเราสองคนจะอัดมันแทนตัวเอง ใจเย็นๆไว้ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไป เจ้าสำนักประตูสี่ทิศท่านอาจารย์ ผมขอโทษที่ทำให้ท่านต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ ระดับความแข็งแกร่งของพวกเจ้ากับเขาคนนั้นมันคนละระดับกัน ไม่ต้องละอายใจหรอก พ่อหนุ่มให้ฉันเป็นคู่ต่อสู้ของเธอเถอะ รอเดี๋ยวก่อนครับ ผมขอรับสายก่อน จางซวนนายอยู่ที่ไหน ทำไมยังไม่กลับบ้านอีก คือว่าฉันอยู่กับซูหวานข้างนอกนะ ซูหวานมานี่หน่อยเร็ว พี่สาวของเธอจะคุยด้วย นี่มันใช่เวลาไหมเนี่ย ใช่ค่ะ หนูอยู่กับพี่เขย โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูบอกพี่เขยให้นะคะ มีเรื่องอะไรล่ะ พี่บอกว่าพวกเราต้องกลับถึงบ้านภายในครึ่งชั่วโมงนี้ค่ะ ดีนะ ที่นี่ไม่ไกลมาก แต่เราขับรถแค่20 นาทีก็ถึงแล้ว ยังมีเวลาเหลือถมเถไป สวัสดีรอฉันแป๊บหนึ่งนะ เจ้าหนุ่ม ฉันยอมรับนะว่านายแข็งแกร่งมาก แต่ โทษทีนะครับ เมียจ๋าของผมตามให้ผมกลับบ้านแล้ว ผมคงต้องรีบสะสางปัญหากับคนให้เร็วที่สุด นี่มันไม่ใช่ความเร็วที่มนุษย์จะทำได้เลยนะ อ่ะ แข็งแกร่งเหลือเกิน ถ้าโดนเขาไปแก้ดอกเดียว เราถึงตายแน่ๆหยุดก่อน ฉันยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ ใช่แล้ว คนหนุ่มแบบนายมีพละกำลังมากกว่าฉันเยอะ โอเค งั้นผมไปก่อนนะ ถ้าพวกคุณก่อเรื่องอีก ผมไม่อยู่เฉยแน่ๆ ไปกันได้แล้ว กลับบ้านกันเถอะ พวกเราเหลือเวลาเท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่เขย เรายังเหลือเวลาอีก20 นาที ยังเหลือเวลา นี่มันน้อยมากเลยนะ เราจะไปกันทันไหมเนี่ย ชายหนุ่มคนนี้น่ากลัวจริงๆ ภายในคฤหาสน์ เมียจ๋าวันนี้ฉันไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยจิงโจวมา ฉันรู้แล้ว ว่าแต่หลังจากนั้นล่ะ ฉันก็กินข้าวเย็นกับซูหวานแล้วก็เพื่อนของเธอมา จากนั้นพวกเราก็ไปนั่งชิลกันอีกหน่อย จางซวน ฉันไม่ได้ถามเรื่องนั้น วันนี้ฉันเอาเบอร์ของผู้จัดการโซนให้ นายได้โทรไปหรือเปล่า พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายตามข้อตกลง แล้วนายน่ะ นายหาบริษัทที่จะมาร่วมงานได้หรือยัง ใช่แล้ว ฉันหาได้แล้วล่ะ เขาจะมาที่บริษัทเราในวันพรุ่งนี้ นายหาได้แล้วงั้นเหรอ ใช่แล้ว พวกเขาเป็นบริษัทฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงมาก โอเค ฉันหวังไว้ว่าพรุ่งนี้จะได้ฟังข่าวดีนะ ฉันไปนอนก่อนละ นายเขาพักผ่อนได้แล้ว ฝันดีนะที่รัก เช้าวันต่อมา ซัน นายชอบไหม กาแฟแก้วนี้แพงที่สุดเลยนะ หัวหน้าครับ เงินที่พวกเราได้มา ก็ต้องเอาไว้ใช้บ้างไม่ใช่เหรอครับ เป็นอะไรไป ทำไมนะฉันออกมาเจอแต่เช้าขนาดนี้ หัวหน้าครับ เรื่องของคนที่พยายามฆ่าพี่สะใภ้ ผมหาตัวเขาเจอแล้วนะครับ มันเป็นใคร เหยียนซิง จากแก๊งซูครับ